Okay, do you think they're gonna notice?
เขาจะสังเกตเห็นเปล่า เดี๋ยวไปดูกัน
It is up. It is up.
แมสน่ะ มันก็ใส่อยู่นี่ไง นี่ดึงแมสดึง เลยดึง
No, look.
ดึง When she takes it off you know mask on and mask oh and she takes it off.
Do you not see?
Hello, hi, welcome to English Afternoons version work from home. ทุกอย่างก็คือที่บ้านหมดแหละตอนนี้กินนอนเที่ยวยังเที่ยวทิปอยู่บ้านเลย เอะอะดูคลิปนะคะ เอะอะดูคลิป ล่าสุดมีเพื่อนส่งคลิปนี้มา เป็นคลิปของ Account ที่ชื่อว่า Justin Flom ชื่อแบบว่า when she takes it off เมื่อ she ถอดมันออก อย่าเพิ่งคิดเยอะค่ะ จังหวะเวลานี้จะถอดอะไรล่ะ mask สิคะ mask ช่วงนี้คือแบบจะไปไหนคือต้อง mask on you know mask on and mask oh and she takes it off.
ไม่ต้องเอาไปใส่นะเรา
ขนาดน้องอะยังแบบ mask on เลย นี่คือฝีมือลูกชายนะบอกไว้ก่อน Anyways คลิปนี้นะคะ จะมีภาษาอังกฤษอะไร mask mask มาฝากกันบ้าง ไปดูพร้อมๆกัน แต่อันนี้ก็คือเป็นเหมือนกับแมสที่ล้อเลียนการใส่แมสอีกทีหนึ่งนะคะ ชีก็จะใส่แมสแบบนี้อยู่ในร้านสะดวกซื้อ เดี๋ยวมาดูปฏิกิริยากันนะคะว่าคนขายกับคนอื่นที่อยู่ในร้านเนี่ยจะเป็นยังไง มีอะไรให้ speak กันบ้างค่ะ
Do you think someone's gonna yell at you? Yes.
Do you think someone's gonna yell at you? จะมีใครตะโกนใส่เปล่า
Okay, do you think they're gonna notice?
Do you think they're gonna notice? เขาจะสังเกตเห็นเปล่า เดี๋ยวไปดูกัน
Stay, stay six feet apart.
เนี่ยอ่ะ stay six feet apart ก็เป็น social distancing นะคะ
หกฟีตก็คือหกฟุตหกฟุตก็คือ
นี่มาแล้วมาแล้วมา แล้วจ้ะ
Hi, how are you?
มาแล้ว Hi สวัสดีค่ะ เป็นไงบ้างอ่ะ Not bad lunch time หรือ
Lunchtime?
เปล่าอ่ะนี่ไงสังเกตเห็นละ
Oh, I'm sorry, miss. You need to wear a mask. Oh, I'm sorry, miss. You need to wear a mask.
อ่ะ I'm sorry miss, you need to wear a mask. โทษนะครับคุณ ต้องใส่ mask ด้วย
I am wearing a mask.
I'm wearing a mask.
It needs to be over your nose and mouth.
It needs to be over your nose and mouth. มันจะต้องปิดทั้งจมูกและปากเลย
No, my, it is over. It is.
ชีก็ย้ำว่า No, it is over. It is. นี่ไง นี่ใส่อยู่ ปิดอยู่ It is.
Yes, it is.
Yes, it is.
What is that?
Why are you staring at me like that?
Why are you staring at me like that? ทำไมถึงมองฉันอย่างนั้นล่ะคะ Staring ก็คือการแบบมองจ้องแบบ เฮ้ย อะไรอะ
Hey, lady.
What?
Get a mask.
โอ้โห อันนี้แบบเจ็บเลย Hey lady คุณผู้หญิงครับคุณผู้หญิง have some respect ช่วยกรุณาแสดงความเคารพออกมาหน่อยฮะ Cover up cover up ก็คือ อ่ะ นั่นแหละค่ะ
She she has the mask on.
เอ๊ะ ได้ยินอะไรกันกัน mask on เชื่อมกันกลายเป็น mask on mask on.
We're in the middle of a pandemic.
Uh, yeah, we are in the middle of pandemic. Pandemic ก็คือโรคระบาดไปกว้างมากเนี่ยแหละค่ะ วงกว้างขนาดนี้ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราอยู่ท่ามกลางสถานการณ์โรคระบาดนะจ๊ะ
It is up. It is up.
คือเวลาที่เน้นตัว verb to be verb ตรงกลางเนี่ยอย่างเช่น it is here, we are here, I am hungry มันคือการเน้นย้ำว่าแบบจริง ๆ มันเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยจริง ๆ อันนี้ก็คือ it is up มันขึ้นอยู่นี่ไง หมายถึงว่า mask น่ะ มันก็ใส่อยู่นี่ไง เริ่มของขึ้นนะว่าง่าย
We can see you and your
ๆ we we can see you and all your face เอ้ยแต่นี่ผมเห็นคุณอยู่นะ เห็นทั้งหน้าเลย
All being drama queen. This is up.
You are being dramatic. Dramatic คือยิ่งใหญ่เกินเรื่องเกินเบอร์ คุณอย่ามาเกินเบอร์ This is up. This is up. My nose is covered. จมูกของดิฉันนี่ covered แล้ว
My nose is covered and my mouth is covered.
เนี่ย ทั้งจมูกทั้งปากเลย and my mouth is covered สังเกต covered เติม ed นะคะ เพราะเป็น passive และอันนี้คือถูกปิดไง nose กับ mouth is covered.
Maybe, maybe you don't understand.
Can I please buy my things? I'm a paying customer.
People are dying.
Maybe you don't understand. คุณอาจจะไม่เข้าใจนะฮะ People are dying. คนตายนะครับคุณ คนตายครับ
Making this People are dying. Difficult here.
And you're being difficult here. คุณเรื่องเยอะเหลือเกิน ทำตัวยากทำไมเนี่ย
I'm not. My mask is, it's up.
And regulation.
You need to follow the rules and regulations. มันมีกฎข้อบังคับอะไรต่างๆ ให้คุณทำตามนะครับ
We have a sign on the door. We need masks.
I know. I read the sign and I'm doing it.
We have a sign on the door. มีป้ายติดไว้ที่ประตู ชีก็บอกว่า ใช่ I know, I read it. I read ก็คือช่องสองของ read อ่านแล้ว แล้วก็นี่ไง I'm doing it กำลังทำอยู่ด้วย
I'm doing it.
Clearly on the door.
Face masks required.
นี่ไงป้ายติดอยู่ที่ประตู It's on the door. Face masks are required. ต้องใส่ face mask นะคะ
I know. I know how to read. I read it and I'm do I'm complying.
I'm complying ก็คือกำลังทำตามอยู่นี่ไง
Pull your mask up.
เนี่ย อ่าประโยคนี้ Pull your mask up ก็คือการดึงหน้ากากคุณขึ้นมาหน่อยครับ
I'm it is.
Okay, do you guys seriously not understand?
It is.
Do you guys seriously not understand? นี่นี่ไม่เข้าใจจริง ๆ ใช่ไหมเนี่ย เอาละเริ่มนี่เริ่มของขึ้นเดินมา เลยเดินมาเลยนี่นี่เขาบอกว่า
There's nothing to understand here.
There's nothing to understand here. มันไม่มีอะไรต้องทำความเข้าใจกันครับ นี่เดินมาเลยเดินคุณอ่ะ คุณนี่ดึงแมสดึง เลยดึง
No, look. Do you not see?
ดึงแล้วแบบ
Oh,
เฮ้ย
jeez.
Jeez ก็คือแบบ โอ้พระเจ้าอะไรเงี้ย
This woman.
What?
Oh my God.
See?
It's just it
My mask is up.
It's just a very good mask.
it's it's
See, my mask is up. ใส่อยู่จ้า แต่เผอิญว่า yeah, it's just a very good mask. มันเป็นแค่ mask ที่ดีเกินไป
see?
I'm sorry about that.
Look.
เวลาที่แบบเราทำอะไรผิดไป หรือเข้าใจอะไรผิดไป พูดอะไรผิดไปก็ I'm sorry about that.
That
Look.
Look ดู
no, you're
But yeah, keep it up.
ดิ
Keep it up.
Keep it up, keep it up ไว้งั้นแหละไว้งั้นไว้งั้นเออเอามันขึ้นไว้งั้นไม่ต้องเอาออกไม่ต้องเอาออก
Yeah.
So, thank you. Can we check out now?
you're sorry about that.
I am <laughs> sorry about that.
Yes, you can.
Okay, so can we check out now? ตอนนี้เราจ่ายตังค์ได้ยังคะ Yeah, if you are sorry about that นะ อ่ะ แล้วเขาก็ดำเนิน ชีวิตต่อไป
Gonna be two ninety-eight.
เออ บันเทิงดีอะบันเทิง โอ้ยเป็นคลิปที่แบบเจ็บแสบมากเหมือนกันนะ แต่ก็ anyways มีประโยคดีๆ ที่สามารถเอาไปใช้นะคะ ได้กับเราไม่ว่าใครจะแบบมีร้านค้าหรือขายของหรือเปิดบริการอะไรก็เอาภาษาอังกฤษไปรับมือได้นะคะ สิริรวมประโยคที่น่าสนใจในคลิปนี้ ทวนกันใหม่อีกสักรอบค่ะ I'm sorry miss, you need to wear a mask, or you can say it needs to be over your mouth and nose. Have some respect, show some respect. We are in the middle of pandemic. My nose or my mouth is covered ก็คือถูกปิดเรียบร้อย Face masks are required. Pull your mask up. Keep it up, keep it up, keep it that way. แล้วก็อย่าลืม keep distance ด้วยนะคะ ด้วยความห่วงใยค่ะ คลิปนี้ก็เจ็บแสบเหลือเกินเอามาฝากกันพร้อมกับประโยคภาษาอังกฤษดีๆ ไปไหนมาไหนอย่าลืม pull your mask up ด้วยนะคะ